เดี๋ยวก่อนค่ะ ในฐานะที่ดิฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท ดิฉันขออนุญาตเข้าร่วมประชุมด้วยนะคะ เผื่อบางที ว่าฉันจะช่วยตัดสินใจอะไรได้บ้าง
งั้นเชิญคุณปรางทองครับ
ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือกลยุทธ์การ rebranding ของบริษัท PCC Group นะคะซึ่งจะช่วยทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทเนี่ยดูทันสมัยขึ้นนะคะและยังไม่พอนะคะจะเพิ่มฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นและที่สำคัญค่ะจะเพิ่มรายได้ให้กับทางบริษัทด้วยค่ะ
ทุกคนว่าไงบ้างครับ โอเคไหม
ฟังดูก็น่าสนใจดีนะ แต่ว่าดิฉันยังไม่มั่นใจว่ามันจะคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ยอดขายของเราก็ไม่ได้แย่
แต่การนิ่งอยู่กับที่เนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับบริษัทเลยนะคะ มีแต่จะแย่ลงแย่ลง และสิ่งที่ฉันเตรียมมา present วันนี้นะคะฉันอยากจะบอกคุณว่า
แต่ข้อมูลในกระดาษเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าต้องสอดคล้องกับความเป็นจริงเสมอไป
คือทุกอย่างมันก็ต้องลองผิดลองถูกทั้งนั้นน่ะ ผมเห็นด้วยกับคุณพลับพลานะ ถ้าเราอยู่กับที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ปรับปรุงอะไรเลย สักวันหนึ่งอาจจะแย่
แต่ถ้าลองแล้วมันผิดกำไรลดลงเราก็แย่นะคะ นอกจากนั้นยังมีอีกประเด็นหนึ่ง ฉันค่อนข้างแคลงใจเกี่ยวกับคุณพลับพลา ว่าเหมาะสมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทเราหรือเปล่า
คุณปรางทองคะ คุณพูดอย่างนี้นี่หมายความว่ายังไงคะ
ก็กระแสข่าวของคุณตอนนี้ที่คุณกำลังทะเลาะกับ เรียกว่าอะไรดีนะ แฟน สามี หรือว่าคู่ขาดีคะ
แต่ เรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องส่วนตัวของดิฉันนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานเลยค่ะ
แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่ามันส่งผลกับภาพลักษณ์ของบริษัท ฉันว่า เราเลื่อนการพิจารณาในวันนี้ไปก่อนดีไหมคะ จนกว่าคุณพลับพลาจะแสดงให้เราเห็น ว่ามีความน่าเชื่อถือมากกว่านี้
คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
คุณลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าฉันก็มีที่นั่งอยู่ในบอร์ดเหมือนกัน
ก็ที่ผ่านมาก็ไม่เคยสนใจนี่
แต่ตอนนี้ฉันสนใจแล้ว และฉันก็ไม่เห็นด้วยที่คุณจะเอาผู้หญิงคนนั้นเข้ามาเป็น consult
ผมบริหารงานที่นี่มาเป็นสิบสิบปีนะ คุณอย่ามารู้ดีไปกว่าผม
คุณลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าคุณไม่ใช่เจ้าของบริษัทนี้ฝ่ายเดียว พ่อฉันก็ร่วมลงทุนอยู่ด้วย ที่ผ่านมาฉันอาจจะไม่ได้เข้ามายุ่ง แต่ตอนนี้ ฉันเปลี่ยนใจละ
ผมชักจะหมดความอดทนกับคุณนะ ที่ผ่านมา คุณจะทรมานให้ผมไม่มีความสุขแค่ไหน ก็โอเค แต่คุณทำแบบนี้คุณล้ำเส้นผมเกินไปแล้วนะ
ฉันก็อดทนกับคุณมามากแล้ว และคุณเองต่างหากที่เป็นฝ่ายล้ำเส้นฉันรวมถึงอีนางนั่นด้วย ตั้งแต่วันที่คุณพามันขึ้นคอนโด แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว ที่ฉันจะสั่งสอนมันให้รู้ว่าใครเป็นใคร เดี๋ยวพับพลา
เดี๋ยวเธอสองคนออกไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ตามไป
ตอนที่เธอมายุ่งกับผัวฉัน เธอพูดว่ายังไงนะ อย่าคิดมากแค่เรื่องงานใช่ไหม เมื่อกี้ในห้องประชุม ก็แค่เรื่องงาน อย่าคิดมากล่ะ อ่ะ ยังอยู่อีกเหรอคะ ฉันคิดว่าคุณจะรีบแล่นไปที่โรงพยาบาลซะอีก และนี่รู้ข่าวเรื่องชู้รักคุณกับแฟนเก่าหรือยัง
ว่างมากนะ ไปยุ่งที่บริษัทไม่พอใช่ไหม ยังจะสู่รู้เรื่องชาวบ้านเขาอีก
ดูท่าทางคุณเนี่ยเป็นห่วงมันมากนะ คงกลัวว่ามันจะพิการจนบำเรอตัณหาให้คุณไม่ได้สินะ
ใช่ แล้วรู้ไว้ด้วยนะ ต่อให้ร่างกายเขาพิการเนี่ย ผมก็ยังมีความสุขที่อยู่กับเขา มากกว่าอยู่กับคนก็แล้วกัน
คุณสมสาร คุณยอมรับแล้วสินะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องงาน
ใช่ ผมรักเขา พอใจยัง พอใจยัง นี่ คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย ฮะ นี่คุณทำตัวน่าเกลียดมากแค่ไหนเนี่ย ผมก็จะยิ่งรักเขามากแค่นั้นได้ไหม
คุณไปเยี่ยมมัน เราสองคนเป็นศัตรูกันเลยนะคุณชุมสาย
ฮัลโหล เช็คให้หน่อยนะว่าคุณพลับพลาเนี่ยอยู่โรงพยาบาลอะไร แล้วก็สั่งดอกไม้ช่อที่สวยที่สุดไว้ให้ด้วยนะ ขอบใจ